เอา โอเค อันนี้คือ หน่อไม้นะฮะที่เราอุไว้ในหม้อก็คือต้มใส่ใบย่านางนั่นแหละนะฮะวันนี้เราจะทำอาหารเมืองนอกกันก็คือ ซุปหน่อไม้ <laughs> เอา โอเค พริก กระเทียมนะฮะหอม <laughs> หัวแดงไม่มี <laughs> มันหมดเอาใช้แค่นี้ก็แล้วกันนะฮะ จีไปแล้วนะฮะ ลงไป ประมาณนี้แล้วก็โขลก ไป ใส่หน่อไม้ลงไปนะฮะ นี่แหละอาหารเมืองนอกเรียกว่าซุป หน่อไม้ <laughs> ใส่ลงไปเราก็ตามด้วยผงนัว แล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่ <laughs> ค่อยใส่ <laughs> เอาผงนัวเสร็จก็ น้ำปลาร้านะฮะ น้ำปลาร้า โอเคปึ๊บประมาณนี้ใส่ ส่วนน้ำปลานี่ เขาต้องใส่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเผื่อมันจะเค็มเกินไปเดี๋ยวใส่แค่นี้พอนะฮะจากนั้นก็ หยวกมัน นี่เลย ซุปหน่อไม้เรา วะ <laughs> ทำนี้ไหมวะ <laughs> เดาเอา เดาเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวขอใส่น้ำปลาอีกสักหน่อยดีกว่า โอเคมันน้ำมันเยอะมันอะไรเกินไปนะฮะ ปึ๊บเราก็คลุกเคล้าอย่างนี้ นี่วิธีการทำซุป <laughs> โอเคทำปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วได้รสชาติแล้วใช่ไหมฮะ ก็ นี่เลย ผักชีต้นหอมแล้วก็อันนี้ ไม่ใช่หญ้านะฮะอันนี้มันเป็นใบขิง ถ้าเป็นบางสูตรเขาก็ใส่ผักกระแยงเป็นบางสูตรก็ไปใส่ผักสะแงะ บางสูตรก็จะใส่ใบขิงนะฮะ แล้วก็ต้นหอมนะฮะใส่ลงไปเลย ไป ใส่ลงไปแล้วก็ อีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้แมนมอนอบัดเนี่ย <laughs> เอา นี่แหละ สูตรใครก็สูตรใครแล้วว่า เอา เพราะเรา เจริญอาหารอยู่แล้วกินอะไรก็กินแซ่บ ผิดหวังยังกินข้าวแซ่บเป็นไง โอเคเรียบร้อยนะฮะ โอเค เมนูเราก็เสร็จแล้ว เศร้านี่นะฮะ นี่คือ อาหารเมืองนอกนะฮะ ซุป <laughs> ซุปหน่อไม้ นี่ ทำเองนักเลงพอ <laughs> เอาซุปหน่อไม้ เอาซื้อกินแล้วก็แล้วนะ <laughs> เอาซุปหน่อไม้ อันนี้ อาหารประจำฤดูกาลนะฮะ อาหารประจำฤดูกาลมันคือ ปีกแดงแดงปากแปรแปรหูกลางกลาง มันคือกี้โป่มครับ นี่คั่วกี้โป่ม อันนี้ผักก็นี่แหละ ตามมีตามเกิดนะฮะ อันนี้ไม่ใช่หญ้านะฮะ คำว่าตามมีตามเกิดนี่ไม่ใช่หญ้านะฮะ อันนี้มันคือใบขิงนะฮะ ใบขิงที่เขาจะใส่ซุปหน่อไม้นี่แหละ เอา โอเค เดี๋ยวเราก็ กินกันเลย โอ้ ได้เวลา อาหารเช้าแล้ว อันนี้คืออาหารเช้าของเรานะฮะ บรรยากาศสุดหรูท่ามกลางสายหมอก เพิ่มสายหมอกนะ บรรยากาศท่ามกลางสายหมอกนะฮะ กินข้าว ในป่า กินข้าวตากอากาศ <laughs> เอา อันนี้ เริ่มไงดี นี่ก็ ซุปหน่อไม้นะฮะ เราชิมฝีมือเราก่อน กินยังไงเนี่ย เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเถอะไปติดมือ <laughs> เอา นี่ข้าวเหนียวนะฮะ อย่างนี้เลย ไม่มีช้อน เพราะเรา กินแบบคลาสสิกเลย นี่ ซุปหน่อไม้ ว้าว เหมือนในตลาดไม่มีผิดเลยว้าว นัว นัวใบย่านาง หอม ใบขิง สูตรตำรับต้นตำรับแท้ๆ <laughs> วัดดี อันนี้ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะฮะ เพราะว่าสูตรของเราไม่ใส่ข้าวคั่ว ชะพู ไป ส่วนอันนี้ เขาเรียกอาหารตามฤดูกาลนี่ จิโป่ง คั่วจิโป่งกับซุปหน่อไม้ หัวลูกทุ่ง กินคนเดียว เพราะมันแซ่บ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ยอดยางฮะ อันนี้คือใบขิง ใบขิงกับซุปหน่อไม้ ครับโอ้ยเขาเนี่ยมันเหนียวครับ <laughs> ซุปหน่อไม้โอ้ย นี่ เนี่ย ใบขิง แซ่บ ว้าว กินคราวไหนก็อร่อยคราวนั้นเพราะเราใส่ผงชูรสเยอะๆ <laughs> มันเลยอร่อยครับ อ้าว นี่คือ จี้ป่มคั่วนะฮะอ้าวนี่เลย กินแมนแบบนี้แหละ <laughs> ไว้ครับติดมือมาเนี่ยควันกับควัน ไปยังชั่ว ว้า เติม ความเย็นซะหน่อยนะฮะ <laughs> ไงทวนทวนอยู่หัวเป็นไฟใหม่พัดลม <laughs> อ้าว คำโตโต เขาเนี่ยกระติดมือมาเนี่ย โอ้ จากขนาด <laughs> เอา กินยากเหลือเกิน วับ แซ่บโพด จีปมโอ้แม่ แซ่บโพด คำปม แค่นี้แหละ บายบาย